การโยนมันนิดๆนะโยนมันนิดๆแบบนี้ นะ เราก็จะได้สับปะรดที่เหมือนแม่ค้าในตลาดเขา ปอกขายกันเนาะ แล้วเราก็ผ่าสี่นะ นี่ก็คือการผ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู เอ เค นะคะ วันนี้ยายหนูจะมา ปอกสับปะรดให้เพื่อนๆดูกันนะว่าปอกสับปะรดแบบที่แม่ค้าเขาปอกขายในตลาดเนี่ยเขาปอกกันแบบไหนนะยายหนูก็จำจากแม่ค้าในตลาดมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ยายหนูเป็นแม่ค้าขายของในตลาดเนาะเวลานั่งใกล้กับแม่ค้าขายปลาเนี่ยก็นั่งดูเขาว่าเขาทำปลาแบบไหน ถ้านั่งใกล้กับแม่ค้าที่เขาขายผลไม้แล้วก็ขายอะไรก็มักจะแอบดูนะจะชอบดูชอบมองเขานะแล้วก็ จำนะจำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็มาดูกันเลยค่ะ เราจะปอกกันแบบแม่ค้าในตลาดนะแต่ว่ายายหนูไม่มีแกนที่จะจับตรงนี้เนาะ เอ่อก่อนอื่นเลยก็คือเราสำรวจมีดนะ มีดยายหนูค่อนข้างจะ ไม่ค่อยคม ไม่ใช่ค่อนข้างจะคมนะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคมนี่คือที่ลับมีดของอเมริกานะยายหนูชอบตรงที่มันเป็นไม้ แล้วก็ มันมีตัวกั้นตรงนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะเข้ามือเนาะ แล้วก็ มาตัดตรงตูด การที่เราจะปอกสับปะรดเนี่ยมีดจะต้องคมนะเพื่อนๆไม่งั้นไม่งั้นมันจะช้ำหมด นะมันจะช้ำ เราก็เอาตรงตูดตั้งเนาะอันนี้หัวมันนี่ยายหนูคิดว่ามันต้องต้องปาดให้มันลึกอีกนิดนึง อีกหน่อยนึง เอาตั้งไว้แล้วก็ เวลาเรานั่นแล้วก็เฉือนมันลงไป โค้งลงมาแล้วก็ให้กินนึงเข้ามาในเนื้อนิดนึงไม่ใช่เอาแต่เปลือกนะก็คือสักเอ่อสิบหรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้มันเข้ามาในนี้ มันจะได้ความมน มันจะได้ไม่เป็นเหลี่ยมนะมันจะเป็นความมนของ ของลูกสับปะรดเราไม่ต้องเฉือนซ้ำ เสร็จแล้ว เราก็จับ อย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ นะ แล้วเราจะดูทางมัน ทางมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ตามจะนอนแบบนี้นะ นอนแบบนี้เดี๋ยวหนูจะเอาเอ่อ ทางหัวขึ้นมาข้างบนนะทางทางนี้คือทางที่มีด้ามใช่ไหมเราจะไว้ข้างล่างคือยายหนูถนัดแบบนี้นะ แล้วเราก็ตั้งตั้งมีดนะเพื่อนแรกๆเนี่ยมันจะเราจะตัดสามตา เราจะตั้งมีดลงไปก่อนนะ ชึบสามตานะเอาแค่สามตาแล้วก็ตรงนี้เราจะใช้นอน นอนแบบนี้นะก็จะออกมาอย่างนี้ตั้งแล้วก็ขยับนะคะเพื่อนๆสองตาก็ได้นะแล้วก็นอนแบบนี้นะ ตั้งนะนอนแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะ ตั้งนอน ทีนี้เราถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้มันไปเป็นแถวตรงนี้ขี้เกียจขยับเราทำลวดเดียวก็ได้นะก็คือ อ่าทำแถวหลายๆแถวไปเลยตั้งนอนนะ ตั้งนอนนี่ ตั้งนอน นะ ตั้ง นอน ตั้งนอน ตั้งนอน ตั้งนอนนะ แล้วก็หมุนข้อมือไปนะเพื่อนๆนี่หมุนข้อมือไปแบบนี้ก็ทำตามแถวมันจะมีแถวของมันอยู่เนาะ นะ วิธีในการขยับก็คือใช้โยนลูกนิดนึงนะขยับโยนลูกนิดนึง ก็จะออกมาเป็นแนวแบบนี้
Uh, Wednesday at
นะ
Wednesday after you get off.
บางลูกเนี่ยแถวมันจะไม่ตรงนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปซีเรียสมัน ถ้ามันไม่ตรงไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ เอาแค่เราตัดเอาตรงตานี่มันออก ถ้ามันเราจะมีการแบบ กินตามันเข้าไปมั่งมันก็ไม่ได้ว่าจะส่งผลว่าให้รสชาติมันเปลี่ยนหรืออะไรนะแค่ความสวยงามเอาเมล็ดของมันออกเมล็ดที่อยู่ในตามันเนี่ยออกเนาะ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะ
You get off at five thirty, six is an hour. Unless you're working overtime.
ก็เป็นตั้งแล้วนอนตั้งแล้วนอนแบบนี้นะแล้วมีดเนี่ยจะต้องคม ถ้ามีดไม่คมเนี่ยจะทำให้มันช้ำเนาะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่แม่ค้าในตลาดเขา ทำกันนะ เวลาเลือกเราจะเลือกค่อนข้างที่จะห่ามหน่อยนึงนะไม่ เอ่อถ้าเราเลือกมันงอมเกินไปเนี่ยมันจะมี รสชาติมันจะโอเราจะเรียกว่าโอก็คือเหมือนกับเป็นสาสา เหมือนกับมันงอมเกินไปมันสุกเกินไปแล้วก็กินไปมันจะเหมือนกับมันช้ำๆมัน มันช้ำๆมันก็จะไม่อร่อยเนาะแต่ถ้าเราเลือกที่มันห่ามเกินไปเนี่ย มันไม่สุกพอเนี่ยมันก็จะไม่หวานมันก็กลายเป็น สับปะรดเปรี้ยวทีนี้สับปะรดเปรี้ยวเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเอาไปทำอะไรได้นะหลายคนบอกโอ้โหเปรี้ยวนี่กินไม่ได้เลยต้องทิ้งอย่าทิ้งนะเพื่อนๆ เอาไปผัดกับหมูสามชั้นจ้า ไปผัดเหมือนเราผัดผักธรรมดานะ สับปะรดดิบที่มีความเปรี้ยวเนี่ยพอเอาไปผัดหรือเอาไปต้มกับหมูสามชั้นเนี่ยต้มจืดหมูสามชั้นเนี่ย เอาไปแกงไอ้นี่ก็ได้ แกงหอยแมงภู่ให้ตากแห้ง นะมันจะหวานนะเพื่อนๆพอมันสุกด้วยความร้อนเนี่ยเอาไปต้มเอาไปทำให้มันสุกเนี่ย เอาไปผัดเนี่ยมันจะหวานนะ เออมันก็แปลกนะ
สบายใจครับ
แปลกออกมาอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันสดๆมาเนี่ยมันจะเปรี้ยวแต่เวลาเราเอาไปทำกับข้าวมันกลับหวานขึ้นมา ก็ เอ่อเกือบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวแต่งนิดนึง แต่งตรงนี้นิดนึง ก็ได้แล้วนะได้แล้ว ขยับมันด้วยการโยนมันนิดๆนะโยนมันนิดๆแบบนี้ นะ เราก็จะได้สับปะรดที่เหมือนแม่ค้าในตลาดเขา ปอกขายกันเนาะ แล้วเราก็ผ่าสี่นะ นี่ก็คือการผ่า ผ่าสี่ ผ่าสี่แล้วก็ ใช้มีดกรีดตรงนี้นะถ้าใครไม่ถนัดเอาวางที่เขียงได้นะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดมือนะมันจะบาดมือเราก็วางลักษณะแบบนี้นะ คว่ำลงตรงนี้นะแล้วก็ กรีดอย่างนี้ได้เลยเนี่ยแต่ทำอย่างนี้ก็ได้นะแต่มันก็เหมือนกับมันแบนไปเลยเนาะแต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันก็จะได้เป็นเหลี่ยมหน่อยนะ อ่ะ ทำอีกทางหนึ่งก็คือแบบนี้ระวังมือนะแล้วก็มันถ้าเรากดแบบเนี้ย เนื้อตรงนี้มันจะช้ำนิดนึงนะก็ต้องมือเบาๆหน่อยค่อยๆระวังนะ เนี่ย แบบนี้ก็จะได้ จะได้มาอย่างนี้นะเนี่ยเหมือนที่แม่ค้าขายในตลาดเลย นะ นี่นะ ก็ หั่นเป็นชิ้นๆไปหรือว่าจะผ่าอย่างนี้อีกทีนึงก็ได้นะเพื่อให้คำมันเล็กลงนะ ให้คำมันเล็กลงแล้วก็ผ่าอย่างนี้อีกทีนึง นะ ไหมมันก็จะได้คล้ายๆกับที่ตลาดเขาขายแล้วเห็นไหม นะ อันไหนมันไม่สวยก็เฉือนมันออกนะมีดนี่สำคัญที่สุดนะเพื่อนๆนะเราจะต้องทำให้มัน บางคนบอกว่าถ้าเปรี้ยวเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเกลือทาได้ก็แล้วแต่นะใครชอบกินแบบนั้นเนาะ คือมันไม่มีสูตรอะไรตายตัวน่ะชอบใครชอบมันนะชอบใครชอบมัน ยายหนูจะไม่ค่อยเน้นว่าจะต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้ยายหนูจะแชร์ให้ดูเฉยๆว่า บ้านเราทำแบบนี้ตัวยายหนูเองทำแบบนี้นะก็ไม่ไม่ ไม่ใช่ว่าเออเพื่อนๆจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ถูกต้องนะแบบนี้ดีกว่า ก็จะ ยายหนูจะหั่นเอาไว้ ให้ คนที่บ้านเขา ใช้ส้อมจิ้มเป็นชิ้นๆเนาะเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นิดนึง นะนะ นะก็ ถ้าใครไม่ถนัดก็วางบนเขียงนะ เดี๋ยวจะเข้ามืออย่ามาทำแบบยายหนูเนาะ ทำ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะเพื่อนๆนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเลียนแบบกันไม่ได้จริงๆ เป็นความชำนาญเป็นพรสวรรค์ ถ้าเราทานไม่หมดนะเพื่อนๆเอาไปผัด ผัดเปรี้ยวหวานได้นะ พี่ชายยายหนูชอบกินมากเลยแกนสับปะรดเนี่ย <laughs> ที่ชอบกินมากเนี่ยยายหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าบ้านเราจนหรือเปล่าไม่มีเงินซื้อสับปะรดหรือเปล่านะเราก็เลยกินแกนมัน <laughs> ก็ ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องไปถามพี่ชาย <laughs> เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนะสับปะรดนะอันนี้ก็เหมือนกับแม่ค้าในตลาดปอกเลยเห็นไหม นะหั่นเป็นชิ้นๆใส่ถุงแล้วก็เอาไม้จิ้มนะแล้วก็มี พริกเกลือนะพริกเกลือคือพริกเกลือน้ำตาลแล้วก็พริกป่นมีเกลือพริกป่นแล้วก็น้ำตาลส่วนพริกเนี่ยเราจะใช้พริกป่นหรือจะใช้พริกสดนะก็แล้วแต่นะตามที่เราชอบเลยนะอืม ฉ่ำ นะหวานชื่นใจ อันนี้เป็นสับปะรดที่เราซื้อมาจากคอสโก้นะ ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ก็เพิ่งจะเอามาปอก อร่อยนะ แล้วก็เพื่อนๆลองไปปอกดูเนาะนะวิธีการปอกแหมถ้าถ้าหาซื้อทุเรียนสดๆได้ที่นี่ยายหนูก็อยากจะทำปอกทุเรียนโชว์เหมือนกันนะ แต่มันไม่มี <laughs> ก็ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ติดตามกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ